นายสัญญานะ
เดี๋ยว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 
อะไรเหรอเรื่องอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
สาม
สองสองหนึ่งไป
สอง
ไม่ใช่ละ
หนึ่ง เออ
เราพิมพ์เอาดีกว่า
เดี๋ยวมันแอกก่อน ไม่มีสติ๊กก่อน
ได้แล้วเหรอ
เอ๊ะ อยากถ่ายด้วย
เอาดิ กดส่งไฟล์ในกาลิน่าไง
อยากถ่ายด้วย ถ่ายด้วย
นายคิดว่าได้ไหมนายคิดว่าได้ไหม
ได้เราไม่บอกใครหรอกเรื่องแบบนี้มัน เราบอกว่าแบบอันนี้เรา
นายคิดว่าโซนจะบอกว่าได้หรือไม่
เฮ้ย
คิดว่าโซนจะบอกว่าได้หรือว่าบอก บอกว่าไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
ออฟส่งพอร์ตมาหน่อยแต่ว่าโซนน่าจะบอกว่าได้